คณะจาริกนะ วันนี้ก็ค่ำนะ เห็นหน้าพอลางๆ ก็ทุ่ม ทุ่มหน่อยๆแล้วตอนนี้ยัง รอ ที่พักอยู่ยังไม่ได้ที่พัก ก็คณะจาริกก็ ร่วมกันทำความเพียรปฏิบัติกัน มาตั้งแต่ ภาคเช้านะ เดินกันตั้งแต่หกโมงเช้า จนตอนนี้ทุ่มกว่าๆกำลังหาที่พักนะ ก็ดูก็คิดว่าวัดก็อยู่ไกลจากนี้ไม่เกิน กิโลครึ่งนะ ก็น่าจะประมาณ ทุ่มกว่าๆนะเกือบสองทุ่มนะ ถึงจะถึงวัด นี่ก็วันนี้ก็ได้ สร้าง ความเพียรกันพอสมควร ก็ให้ คณะ เรานะได้ร่วมอนุโมทนากัน นะกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ นะคณะจาริกธุดงค์ นะ เริ่มจาก สวนโมกขพลารามชัยยา สุราษฎร์ธานีนะ ไปถึง วัดวังวิเวการาม นะของหลวงพ่ออุตตมะ สังขละบุรีนะ จังหวัดกาญจนบุรี นะซึ่งตอนนี้ก็ ยังอยู่ใน เขตของจังหวัดชุมพรนะ อยู่ในเขตของจังหวัดชุมพร ก็ แถวอำเภอปะทิว ก็คงใกล้จะพ้นแล้วล่ะเนาะ ช่วงนี้ก็ ญาติโยมก็สามารถติดตามได้ก็ ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะขออนุโมทนาสาธุ